แม้การติดกล้องดักถ่ายสัตว์ป่า จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการสำรวจประชากรเสือโคร่ง แต่จากความร่วมมือในการติดตั้งกล้อง Camera Trap ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในช่วงปี 2556 ถึง 2563 สามารถถ่ายภาพเสือโคร่งได้เพียง 11 ครั้ง โดยในช่วงปี 2555 ถึง 2556 เป็นการสำรวจร่วมกันของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน สถานีวิจัยสัตว์ป่าเขานางรำและ WCS ประเทศไทย พบว่าเสือโคร่งมีจำนวนลดลงจากที่เคยสำรวจไว้ในช่วงปี 2549
จนมาถึงปี 2011 2012 ฮะก็เกือบ 10 ปีนะฮะที่ เรา เขาเรียกนะฮะได้ปรึกษากับ สถานีวิจัยสัตว์ป่าเขานางรำก็ภายใต้กรมอุทยานชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะฮะ ได้ทำการสำรวจซ้ำ สำรวจประชากรสัตว์ผู้ล่าขนาดใหญ่ซ้ำในพื้นที่อีกทีเพื่อยืนยันการ ปรากฏของเสือโคร่งในพื้นที่ฮะตอนนั้นก็ ช่วยให้เราสามารถยืนยันได้ว่าเสือโคร่งยังมีอยู่ในพื้นที่ป่าแก่งกระจาน แต่ตอนนั้นก็เป็นเรื่องที่น่า เสียใจแล้วก็เสียดายมากนะฮะเพราะมัน ภาพเสือทั้งหมดที่ได้มันเป็นเสือตัวเดียวกันนะครับ ซึ่ง ต่างชัดซึ่งมันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่าจากเดิมที่เราเคยเจอเสือโคร่งเมื่อก่อนเนี่ย อาจจะอย่างน้อยก็ 3-4 ตัว ในพื้นที่เฉพาะพื้นที่ที่สำรวจติดกล้องในช่วงเวลาปีก่อนๆนะฮะในช่วงแรกๆนะ ที่เราเจอแต่ตอนนี้เรา แต่ละในปีระหว่างปี 2011 กับ 2012 เนี่ย เราขยายพื้นที่สำรวจแล้วแต่ก็ยังไงก็แล้วแต่มันเจอเสือโคร่งน้อยลงเหลือแค่ตัวเดียว ซึ่ง ในทางด้านการอนุรักษ์เนี่ยก็ถือว่า มันไม่สามารถที่จะดำรง สืบพันธุ์อะไรต่อไปได้มันดำรงเผ่าพันธุ์ไม่ได้แล้วเงี้ยฮะ จนเมื่อปีที่แล้วปี 2019 ที่เรามีโอกาสได้ ไปติดกล้องในพื้นที่ตอนบนของอุทยานซึ่งมันไม่เคยมีการ ไปสำรวจมาก่อนนะไม่มีโครงการมาก่อนก็ได้ภาพเสือโคร่งตัวผู้ มาใหม่อีกตัวหนึ่งทำให้ตอนนี้เนี่ยเรามีเสือโคร่งอย่างน้อยในพื้นที่ตัวผู้1ตัวตัวเมีย1ตัวที่เป็นเสือโคร่งเต็มวัยนะฮะแล้วปัจจุบันนี้ก็ถ่ายได้ขึ้นมาทาง พื้นที่พะเนินทุ่ง ซ้อนทับกับตัวเมีย ที่เราเจออยู่แล้วตั้งแต่ปี 2011 เนี่ยก็เป็นการยืนยันว่าโอเคตัวผู้ตอนนี้มาเจอกับตัวเมียแล้วอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
จากข้อมูลนะครับจากข้อมูล ล่าสุดเนี่ย คือเขาอยู่ใกล้กันมากนะครับเพราะว่า ภาพที่บันทึกได้ ในเดือนพฤศจิกานะครับของ ทาง WWF เนี่ยนะครับบันทึกได้ที่กม. 34 นะครับจากนั้นเนี่ยเดือนมกราเราก็ได้ภาพเสือโคร่งตัวผู้ ที่บริเวณกม. 34 เหมือนกันนะครับแต่ว่าจุดตั้งกล้องเนี่ยห่างกันประมาณ สัก100 กว่าเมตรเองนะครับทำให้เชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยนะครับ ก็คงจะได้มีโอกาส ได้เจอกันแล้ว
สิ่งที่เรา หวังกันไว้ก็คือให้เขาอยู่ในพื้นที่นี้ นานพอที่ตัวเมียเขาจะเข้าสู่วงรอบมีความพร้อม ในเรื่องของร่างกายว่าฮอร์โมนอะไรต่างๆ จนถึงเขาสื่อสารถึงกันได้ ถึงจับคู่กันแล้วก็ มี อะไรนะผสมพันธุ์กันแล้วก็มีลูก ให้เป็นอะไรนะ เป็น ความหวังของเราต่อไปถ้าว่ามันอาจจะมีประชากรตั้งต้นกันมาใหม่ได้อีกครั้งอะไรเงี้ยครับ
เสือโคร่ง จัดเป็นสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ ตามบัญชีแดงชนิดพันธุ์ที่ถูกคุกคามขององค์การระหว่างประเทศ เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ หรือ IUCN Red List แม้จะเป็นสัตว์นักล่าขนาดใหญ่ แต่ภัยคุกคามของพวกมันมาจากมนุษย์ ทั้งการลักลอบล่าสัตว์และการบุกรุกรบกวนถิ่นที่อยู่อาศัย การคงอยู่ของเสือโคร่งจึงเปรียบเสมือนตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์ป่าในพื้นที่ ปัจจุบันอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ใช้การลาดตระเวนเชิงคุณภาพ ทั้งในด้านการเฝ้าระวังป้องกันพื้นที่ ซึ่งในการลาดตระเวน จะมีการนำกล้อง Camera Trap เข้าไปติดตั้ง สำรวจข้อมูลเกี่ยวกับเสือโคร่งและเหยื่อเพื่อใช้ในการวางแผนในการอนุรักษ์
หากเราพบเสือโคร่งมากก็แสดงว่าถิ่นที่อยู่อาศัยนั้นมีเหยื่อที่เหมาะสมที่เขาสามารถล่าและอาศัยอยู่ได้ นะครับ แล้วก็แสดงเห็นว่าเราสามารถคุ้มครองดูแลพันธุ์ชนิดอื่นได้ด้วย คือผลจากการลาดตระเวนของเราในการดูแลรักษาพื้นที่ ขนาดใหญ่ ทำให้เราพบประชากรเสือโคร่ง ประชากรเสือโคร่งก็ต้องอาศัยเหยื่อ นั่นหมายความว่าเหยื่อต่างๆได้รับการคุ้มครองจนมีการเผยแพร่ประชากรให้เพียงพอต่อการล่าของสัตว์ผู้ล่านะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราสามารถอนุรักษ์พื้นที่ขนาดใหญ่ ให้มีแหล่งอาหารเหยื่อสำหรับสัตว์ผู้ล่าขนาดใหญ่ได้ นั่นคือความสำเร็จของการอนุรักษ์พื้นที่
และอนาคตถ้าเรายังสามารถคุ้มครองพื้นที่ทำพื้นที่ตรงนี้ให้ยังเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยมีความสมบูรณ์ของเหยื่อของเขา อยู่เหมือนณปัจจุบันอาจจะมีเสือโคร่งตัวอื่นๆมาจากพื้นที่อื่นเติมเข้ามาอาจจะมาจากทางพม่าและจากพื้นที่ข้างเคียงเพิ่มเข้ามาได้ทำให้เรามีความหวังมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
Amarin Tiwi.